สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกล้องดีเซลครับผม นี่เลยครับ ฉีดยาทุเรียนแล้ว ฝนล้างหมด มีผลอะไรไหม ก็เพิ่งมาปีนี้อะนะ ที่ว่าเจอสภาพอากาศสุดยอดเหลือเกินครับ เป็นยังไงบ้างครับ ของผมเนี่ย ฉีดมาสองวันแล้ว วันนี้วันที่สองนะ เมื่อวานฉีดไปถังหนึ่งวันนี้ฉีดไปสองถังครับ ก็ยังไม่เสร็จ ฝนตกทุกวันเลยครับ เมื่อวานผมฉีดไปอีกฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ครับ ดูสภาพใบสิครับ ดูไม่ได้แล้วครับ ฉีดปุ๊บล้างปั๊บมันก็ตายนะ มันก็ไม่มีหรอกครับ มันก็คาใบนั่นแหละนี่เดี๋ยวดูสภาพครับ เพลี้ยอะไรก็มันคาที่นะ แต่นี่ครับแห้งหมด ฉีดปุ๊บมันก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ ส่วนตัวผมนะ ความคิดส่วนตัวผมนะ ว่าฉีดแล้วโดนฝน มีผลอะไรไหม ต้องลองดูนะ เพิ่งมาปีนี้แหละครับ ทุกปีนะมันจะไม่ตกขนาดนี้ครับ เนี่ยใบกำลังแตกใบอ่อนกำลังสวยๆนะครับ ถูกเพลี้ยจักจั่นฝอย เพลี้ยหอยเพลี้ย เพลี้ยไก่แจ้โอ้ยเต็มไปหมดครับ ดูครับตอนนี้จากใบสวยๆนะเป็นก้านธูปมาแล้วดู นี่ครับ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ก็เอาใบใหม่ครับสู้ต่อฉีดต่อเนื่องครับ นี่มาดูทุเรียนเล็ก ต้นนี้ครับ ไม่มีคำว่าสวยแล้วครับ ทำยากแล้วครับปีนี้เพราะว่าของผมเนี่ยไม่ค่อยได้เน้นฉีดยาด้วยไง เดือนละสองครั้งมั่งสามครั้งมั่ง พอเราจะฉีดปุ๊บเราฉีดมันก็ล้างมาฉีดผมไม่ได้ใส่ยาจับใบนะไม่ได้ใส่ครับผมไม่ได้ใส่ ผมไม่ได้ใส่ยาจับใบ ดูครับโอ้โหสภาพ สงสารมากครับต้นทุเรียนปีนี้ เหนื่อยแล้วครับผม <laughs> หญ้านี่ก็ขึ้นเหลือเกิน อืม ใครโดนมันผมบ้างครับ ที่อื่นไม่รู้นะแต่ที่ท่าฉาง คนกิโลบ้านผมเนี่ย เละครับ ตกแม่งทุกวันเลย ได้เวลาบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่แม่งตกทุกวันเลยครับ ทุกสวนนะไม่ใช่เฉพาะสวนผมครับนี่สวนข้างๆของผมก็ใบก็ไม่สวยเหมือนกัน เนี่ยดูสภาพใบครับเย็งหมด ทุกแปลงนะครับบนเนี้ยข้างล่างไม่รู้นะ แต่ถ้าแปลงบนคนกิโลบ้านผมเนี่ย เละทุกแปลงครับ เละทุกแปลง ดูต้นนี้จ้ะจากสวยๆนะ ดูครับโอ้โห เนียนแต่ก็แตกยอดอ่อนใหม่แล้วนะ ผมก็ฉีดบำรุงเข้าไป แตกยอดอ่อนใหม่แล้วซีกนี้เสร็จไปหนึ่งวันไอซีไอซีกนี้เสร็จไปสองวันแล้ว ผมทำปีนี้ผมไม่เคยเจอแบบนี้ไง เพิ่งเคยเจอปีแรกที่ว่าเป็นก้านธูปแบบเนี้ย ไม่เคยเจอนะเพิ่งเพิ่งอะไรไม่เคยเจอก็ได้เจอนะครับปีนี้ทุทำทุเรียนอะ อะไรที่ไม่เคยเจอเจอหมดอะฝนมันเยอะครับ ฝนมันเยอะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะเนี่ยใบร่วงกันนายระนาวเลยครับ เฮ้ย เนียนหมดครับปีนี้ เละตุ้มเป๊ะ ทุเรียนดูไม่ได้น่าจะไม่ปีนี้ปีนี้นะ ผมคิดว่านะของผมน่าจะไม่ดอกแล้วแหละ ผมคิดว่าน่าจะไม่ดอกแล้วแหละ เพราะว่าดูสภาพใบเลยครับมันไม่อำนวยแล้ว ปีนี้ทุเรียนโทรมมาก ฝนเยอะฉีดยาไปยังไงก็ล้างหมดอะ ฉีดวันนี้ฉีดตอนเช้าตอนเย็นล้างฉีดตอนเช้าตอนเย็นล้าง มันก็ไม่ไหวนะร่างกายนะคนเรานะ ผมก็ฉีดเองด้วยไง ยานะครับไม่ใช่ขนมนะครับ ไม่ใช่สนุกนะครับยาเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ ก็ต้องทำนะ นี่ครับดูสภาพใบวันนี้นะเนี่ยเพิ่งตกแรงเนี่ย พอแรงปุ๊บเนี่ยครับก็มาทำคลิปมาทำคลิปให้พี่ดูกันเลยว่า ฉีดใบทุเรียนแล้วฝนล้างฝนตกใส่ มีผลอะไรบ้างมีผลเต็มๆครับ เต็มๆเลยแหละ โดนเต็มๆเลย นี่ ดูความสว่าง ต้นนี้ทุเรียนสาวนะ ทุเรียนประมาณหกปี เละครับ ไม่เคยเจอนะ เป็นครั้งแรกที่เคยเจอแบบนี้ผมไม่เคยเจอ ที่สภาพใบอย่างนี้ ยาก็ฉีดเหมือนคนอื่นนี่แหละครับแต่ว่าแต่ถ้าเออเป็นแค่สวนผมไม่เป็นไรนี่เป็นทุกสวนครับ เป็นทุกสวน ไม่ใช่ไปเฉพาะ บ้านผมนะที่อื่นผมไม่รู้นะ ผม ตั้งต้นเฉพาะบ้านผมนะ เป็นทุกสวนเป็นทุกแปลง แบบนี้นะ นี่ครับแบบนี้นะ เป็นทุกสวนเป็นทุกแปลง วันนี้ฉีดยาก็เหนื่อยครับ เหนื่อยมากๆฉีดยาทุเรียนนี่โคตรเหนื่อยเลย นี่ครับเพราะว่าเหนื่อยเพราะอะไรล่ะครับเพราะว่าของผมเนี่ยมันเป็นทุเรียนสูงทุเรียนแก่ มันต้องใช้ไม้ต่อ ใช้ไม้ต่อนู่นเหมือนกับตอนนู้นนะครับดูครับเสาไฟฟ้าเรียกพี่ครับดู นี่เฉพาะนะดูนะ นี่ครับ นี่ สูงลิบ พอสูงปุ๊บฝนก็มาล้างซะอีก เหนื่อยแล้วครับผม แต่ก็ต้องทำนะเหมือนตอนนี้นะครับ บางคนก็ซีเรียสนะเหมือนการทุบผมไม่ซีเรียสนะครับช่างมัน เดี๋ยวก็แตกยอดใหม่ <laughs> นี่ ยอดหนึ่งนะยอดรอยอดสองยังไม่มาเลยครับ มายังไงอะผลล้างหมดละ ตกใส่เนียนอิบ เรียนทุเรียนใบไม่สวยเลยครับปีนี้ ไม่เป็นหน้าเป็นลูกเลยครับยังไม่กี่เดือนก็ออกจะออกดอกแล้ว ก็คงต้องทำใจเลยนะ ว่ากันใหม่ปีหน้าครับ ว่ากันใหม่ปีหน้าปีนี้คงจะไม่มีลูกมีออกดอกแล้วแหละ ดูสภาพใบอยู่ต้นๆนี้ครับของผม เหนื่อยครับ ใครจะมีความรู้กันบ้างครับว่า ทำยังไงถึงจะ ฝนตกแล้วอ่ะเราฉีดยาแล้วเนี่ยครับต้องใส่ยาตัวไหนที่ว่า อะไรยังไงอ่ะ เขาเรียกว่าไอ้ยาจับใบอ่ะ ยาจับใบแนะนำเป็นตัวไหนดีผมความรู้ ยังไม่เก่งขนาดนั้นไงเรื่องยาผมแค่ใช้อยู่ห้าตัวเองยาสี่ห้าตัวเอง ยาจับใบแบบราคาไม่แรงนะแนะนำผมหน่อย ว่าฝนตกก็ไม่มีปัญหาแบบเนี้ยผมก็อยากลองมาใช้ดู ว่าจะโอเคไหมผมก็โดนมาเนี่ยครับเพิ่งฉีดเสร็จนะค่าน้ำมันค่ายา รอบนั้นนะผมหมดก็หลายบาทอยู่ครับ ยาขวดละสามสี่ร้อย สองสามร้อยก็ต้องใช้สองร้อยซีซีด้วยต่อน้ำสองร้อยลิตรอ่ะ คิดดูดิ ก็โดนไปหลายบาทค่าน้ำมันเนี่ยน้ำมันผมเป็นใส่เป็นเก้าห้าลิตรละสามสิบกว่าบาทอ่ะ คิดดูครับก็ ฉีดทีละสามกับสี่ถังนะ ฉีดทีละกับสี่ถังน้ำมันเบนซินนะครับ รอบๆมันเท่าไหร่เราฝนมาล้างแบบนี้มันก็ท้อแล้วนะครับ แต่ก็ต้องทำยังไงนะก็ขอความรู้จากพี่ๆที่ทำสวนทุเรียนเหมือนกับผมนี่แหละครับ คงเข้าใจเหมือนกันว่าใช้ยาตัวไหนดีตอนที่ฝนตกเนี่ย มันป้องกันได้ที่ว่าไม่มีปัญหาแนะนำหน่อยครับยาตัวไหนคอมเมนต์ให้หน่อยนะ คอมเมนต์หน่อยครับว่าใช้ตัวไหนดีเออลองดูกัน ความรู้อยากรู้ไง ก็ลองมาศึกษาดูครับลองมาใช้ดูเดี๋ยวผมจะมาลองดูดูสภาพใบสิครับยิงเลยครับ เหนื่อยแล้วผม ถูกปีนี้ฝนรบเหลือเกิน ประมาณนี้นะ ใครมีความรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อย ว่าทำยังไงถึงยายาจับใบตัวที่กับป้องกันฝนได้ที่ว่าราคาไม่แพงคอมเมนต์มาให้ผมหน่อยนะประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็ขอความรู้นิดนึง ไม่ได้ให้ความรู้อะไรก็อยาก อยากรู้เพิ่มเติมแบบ ราคาไม่แพงแบบนี้ครับก็ลองดูคอมเมนต์มาหน่อยนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะสวัสดีครับ